นะครับวันนี้ก็จะมาบอกเกี่ยวกับอ่าสวิตช์ปล่องพัดลมใหญ่นะครับ กับปล่องพัดลมเล็ก ก็ดูจากตรงนี้นะ เนี่ยคือรูปพัดลมนะ เนี่ยที่พี่ถามเข้ามานะครับ คือปล่องพัดลม คือปล่องพัดลมใช่ไหมอันนี้ใบพัดลมไม่เกี่ยวกันนะ ตรงเนี้ยมันจะมี มันจะมีอยู่ขีดที่หนึ่งกับขีดที่สอง พัดลมใหญ่จะเป็นขีดขีดหนึ่ง แต่ถ้ารถใหม่ๆอ่ะ เนี่ยสวิตช์อ่ะมันจะอยู่ตรงนี้ มันจะมีรูปพัดลมให้เห็น แต่อันนี้มันเก่าแล้ว เนี่ย อันเนี้ยเป็นขีดที่สองตัวสองเนี่ยคือปล่องพัดลมเล็ก ตัวนี้คือปล่องพัดลมใหญ่ ถ้าเรากดปั๊บปึ๊บ นี่เลย มันก็จะขึ้นขีดที่หนึ่ง นี่คือปล่องพัดลมใหญ่ แล้วรถมันก็จะรู้สึกเลยว่าปล่องพัดลมใหญ่มันทำงานแล้ว เราจะนั่งบนรถเรารู้สึกเลย เนี่ยสั่นๆนะ อันนี้เปิดปล่องพัดลมไฟมันก็จะติด อันนี้ผมเปิดแฟลชมันเลยย้อนแสง แล้วก็ปล่องพัดลมเล็ก ตัวริมสุด นี่ทำงานแล้วมันขึ้นสองขีด แล้วเราจะปิดปล่องพัดลมใหญ่แล้วก็กดปิดมันก็หายไป ปล่องพัดลมเล็กเรากดปิดมันก็หายไป แค่นี้ครับสองสวิตช์นี้ แต่เราต้องเปิดระบบทำงานก่อนนะ ต้องต้องปิดเปิดตัวนี้ก่อน นี่อันนี้ปิด นี่เปิด ยกขึ้น แค่นี้เอง มันก็จะทำงาน แค่นี้ ไม่เข้าใจอะไรสอบถามได้นะฮะ